มา มื้อนี้เฮาก็มาจังหันคือเก่าครับ มาจังหันบ้านโนนสำนักเด้อ มื้อนี้เด้อ เข้าวัดมาแล้ว มาไหว้หลวงปู่นำ ตั้งแต่ลาวอันนี้ไปแล้ว เพราะเฮาบ่ได้มาเทื่อ แต่ลาวมรณภาพไป เฮาก็บ่ได้มีเวลามาเด้ อยู่ใกล้ๆ ก็บ่มีเวลามา อันนี้เฮาต้องมาสักหน่อย มีโอกาส เพิ่นไว้ไสน้อ เพิ่นคือบ่เปิดไฟเฮา เดี๋ยวจอดรถก่อนเนาะ โอ้ย พอกไม่ออกกันเริ่มมาแล้วเว้ย เดี๋ยวลงก่อนเด้อ ครับ อันนี้ก็สิเป็นสถานที่ที่สิถมนะครับ ในการปลงสรีระสังขารของหลวงปู่สมานเฮาเนาะ นี่แหละ กำลังระดมทุนกันว่าสิถมที่นี่แหละ กำลังหาปัจจัยกับผู้มีจิตศรัทธานะครับนะ ในการสิมาถมที่นี่แหละ ก็สิใช้จำนวนหลายรถอยู่ ผมว่าตามที่ผมประเมินอยู่ก็สิตกประมาณ 100 200 รถประมาณนี้แหละครับเนาะ ก็สิจับระดับเดียวกันกับนี่แหละเนี่ย ตามที่ผมเลย์เอาไว้นี่ ตามกับโบสถ์นี่แหละเนาะ ก็สิประมาณ 200 รถ ประมาณนี้ 2 หรือ 300 พุ้นบุ ก็สิจับระดับเดียวกัน ครับผม เดี๋ยวจะได้สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ นี่แหละสถานที่ที่ปลงสรีระสังขารของหลวงปู่สมานเฮานะครับ เมื่อสักครู่นี้ ครับผม เมื่อสักครู่นี้ก็ได้คุยกับแม่ชีพิมพ์ แม่ย่าพิมพ์เฮาเนาะ ลาวเป็นแม่ชีอยู่นี่เนาะ ลาวก็ว่า โอ้ อยากหาเงินมาถมอันปลงสรีระสังขารหลวงปู่ซอยกันเด้ ว่าซั่น ลาวว่าเนาะ ก็เลยสิมาบอกกล่าวบุญเนาะ ใผมีจิตศรัทธาก็จะมาเฮ็ดถมดินละข้างโบสถ์แหละครับ เพื่อจัดงานเนาะ ให้หลวงปู่เฮาเนาะ ก็นี่สถานที่ที่คุยกันเมื่อกี้นี่ก็ พวกทางนี้ก็สิเป็นโรงทานว่าติเนาะครับ สิเป็นโรงทาน อันนี้ก็สิเป็นโรงทานของแม่พิมพ์เรานะครับ ของแม่พิมพ์เราสิเป็นก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น ตามที่เราวาดเลย์เอาไว้โครงการไว้เนาะ เฮ็ดโปรเจกต์ไว้ แต่ผมก็สิมาซอยเฮ็ดโรงทานเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวซอยลาวนั่นแหละ ผมก็สิอยู่ในส่วนกลาง ส่วนของแม่ย่าพิมพ์เฮานะครับ ส่วนพี่ก็สิเป็นของศาสนิกชนเฮาทั่วไปแหละ ที่เฮ็ดโรงทานซอยกันหลายๆ คนในมื้องานนะครับ แต่บ่ทันได้มื้องานที่แน่นอนนะครับ ตอนนี้เฮาคือสิถม ดิน ในการจัดพิธีปลงสรีระสังขารหลวงปู่เขาก่อนนะครับ คืออยู่ข้างโบสถ์ที่ผมไป รีวิวให้เบิ่งตั้งตอนแรกแล้วละ ก็ฝาก ทุกคนนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับ ร่วมบริจาคในการ ถมที่นะครับ แล้วก็ เฮ็ดโรงทานนำกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ โทรแล้วก็ชื่อบัญชีของแม่พิมพ์ให้เนาะ นะครับ จังใดก็ ฝากนำนะครับ ทุกคนนะครับ
ปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง อายัญจะโข ทักขิณาทินนา สังฆัมหิสุปะฏิฏฐิตา ทีฆะรัตตังหิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโมจะ อะยังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจะกะตาอุฬารา พาลัญจะภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิปุญญังปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต
สาธุ ลูกหลานให้มา ผมสรีระสังขารอีกคนละ เรียนเลยนะปู่เด้อ สาธุ หลวงปู่คำเรียงครับ สาธุ